กระดาษและลังที่สะสมมาทั้งเดือน วันนี้สิ้นเดือนก็จะมีหน่วยงานของหมู่บ้านมารับไปทำลายให้ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ได้หลายตังค์อยู่นะคะเนี่ย ขยะมาเก็บแล้วก็จะเอาไปบริษัทรีไซเคิล ก่อนสวิสก็ทำเหมือนที่ไทยละค่ะ รับซื้อกระดาษ รับซื้อลัง รับซื้อขวด รับซื้อขวดพลาสติกต่างๆ ทำมาเรื่อยๆ จนชีวิตคนสวิสเคยชินกับการรีไซเคิลแบบนี้ ตอนนี้คือไม่ขายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเก็บสะสมแล้วก็หน่วยงานก็มารับไป ออกจะดีใจด้วยซ้ำมีคนเอาไปกำจัดให้ นี่กระดาษที่ทำงานค่ะ กระดาษลังก็มาทิ้งไว้ที่ตรงคอนเทนเนอร์นี่แหละค่ะ พอสิ้นเดือนเราก็ดึงเอาไปวางที่ฟุตบาท แล้วรถก็จะมารับไปต่อ คนสวิสชอบความสะอาดเรียบร้อย เขาก็จะดีใจที่มีหน่วยงานเอาไปกำจัดให้ ทิ้งจะเสียค่าทิ้งขยะก็เฉพาะขยะในถุงดำ 6 โมงเช้ายังมืดมากเลย ก็ต้องเอาพวกกระดาษตรงเนี้ยไปวางรอรถมาเก็บ รถเขาก็จะวนตามหมู่บ้านนี้แหละค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเส้นไหนก่อน เราก็ต้องรีบไปวางไว้ ว่าสำหรับบ้านส่วนตัวบางคนเขาก็มาวางตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น อันดับหนึ่งประเทศรีไซเคิลก็คือประเทศสวิสนี่แหละค่ะ รีไซเคิลทุกอย่างเท่าที่ทำได้ กระดาษ ขวดแก้ว ขวดพลาสติกน้ำ พวกกระป๋องพวกเนี้ยรีไซเคิลกันหมด ตั้งไว้อย่างนี้แหละ เนี่ยตอน6 โมงเช้ามืด จนอีกไม่นานก็สว่าง รถก็ยังไม่มา แต่ก็วางไว้รอเข้ามาเก็บ